มาพบกับผม KR Smart Car เช้านี้ครับผมก็รถคันนี้นะครับเพิ่งเคยออกสื่อตอนที่ ตั้งแต่รถยังไม่ได้ล้างเลยพอลง trailer มาปุ๊บเราก็ออกสื่อปั๊บเลยจนลูกค้าก็ถูกใจนะครับผมหลังจากนั้นก็เลย จองแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับและวันนี้ครับรถเสร็จแล้วเรียบร้อยก็พร้อมออกตอนนี้ลูกค้าก็กำลังเดินทางที่จะมารับรถคันนี้ครับเป็น Revo Cab ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ครับปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนี้ก็กำลังเช็คขัดล้างให้กับคุณลูกค้าอีกรอบหนึ่งก็ถ้าลูกค้าเดินทางมาถึงนี่รับรองได้ว่าสวยถูกใจแน่นอนก็โอนย้ายให้เรียบร้อยภาษีก็ต่อเรียบร้อยพวกระบบเครื่องยนต์ต่างๆก็ถ่ายของเหลวอะไรให้แล้วรถเดิมๆเลยพอเดิมทุกอย่างเดิมทั้งหมดเลยกระปุกพักน้ำพวกเนี้ยโหสภาพยังใหม่ๆอยู่เลยถือได้ว่าใช้งานมาไม่หนักเลขไมล์ก็น้อยด้วยในรถปี สองพันยี่สิบสอง ปกติแล้วก็น่าจะหลักแสนแต่คันนี้ ห้าหมื่น โลเองน้อยมากเจอลูกค้ามาเห็นปุ๊บถูกใจก็จ่ายเงินเลยเรียบร้อยก็เดี๋ยวลูกค้ามาถึงก็เดี๋ยวไปคุยกับลูกค้ากันต่อนี่ครับลูกค้าเอารถมา turn นะครับผมเป็นวีโก้สี่ประตูตัวสูงนะครับมา turn กับรีโวตัวเตี้ยเกียร์ออโต้เพิ่งจะเห็นรถตัวจริงครั้งแรกเหมือนกันจบสดจบราคาไหนราคานั้นเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะที่ลูกค้าได้เห็นรถตัวจริงก็ลูกค้าจองเสร็จปุ๊บโอนเงินเรียบร้อยปุ๊บก็ออกเลยเหมือนกันลูกค้าอยู่ทางโซนกรุงเทพวันนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนเลยเมื่อวานไม่โดนรอดจากฝนเช้านี้ ไม่รอด <laughs> โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตคุยคุยกับลูกค้าสักครู่หนึ่งนะครับผมพี่ครับเดี๋ยวสวัสดีครับขออนุญาตนะครับมาเห็นรถวันนี้แล้วเป็นไงบ้างครับ
สวยครับ รถสวย รถโอเคเลย
ที่ที่รู้จักกับผมเนี่ยรู้จักได้ไงครับ
ดูจาก YouTube ครับ ประมาณสักสองอาทิตย์อาทิตย์เดียว แล้วพอเห็นก็เลยทักมาซื้อเลย ติดต่อเลย พอเห็นมีรถจากที่เราได้พอดี แล้วก็ไลน์มาหาน้องมุก
ครับ
ก็ตอบก็ทำราคงราคาก็ วิ่งเข้ามาดูเลยก็เอาเลย เห็นวันเดียวมั้งวันรุ่งขึ้นก็วิ่งมาเลย
ครับ ราคานี้เป็นไงบ้าง
ราคาโอเคครับ ถูกกว่าที่อื่น ไม่มีแวตด้วย
อ่าก็คือ
แล้วทำรถให้ดีอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนยาง
ก็คือซื้อ พวกเอกสารพวกอะไรนั่นคือก็
โอเคครับ ไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เคลียร์ให้เรียบร้อย เรื่องโอนทะเบียนเรื่องสมุดเหลือแค่เหลือเล่ม
ก็ เหลือ เหลือรอรับเล่มอย่างเดียว
รอเล่มได้ครับ มาออกรถที่นี่นะครับ รถดีจริงๆ เชื่อใจได้ ดูมาหลาย เต็นท์แล้ว
ครับ
ที่นี่ดีที่สุดแล้ว
ก็ออกรถไปแล้วก็ขออวยพรให้ลูกค้าโชคดีร่ำรวย
ขอบคุณครับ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 
นะครับผมเฮงๆรวยๆครับขอบคุณมากครับ <laughs> จบง่ายๆนะครับออกรถที่เราเอกสารทุกอย่างไม่ยุ่งยากครับจบสดก็ไม่บวกแวตเพิ่มเจอรถปุ๊บ จ่ายเงินปั๊บก็รับรถกลับบ้านได้เลยแล้วก็เล่มก็เดี๋ยวส่งตามหลังให้นะครับ